สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรานะครับจากซีรีส์เรื่อง
Foureveryou ครับ
เพราะเรานำทางนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เดินทางมาถึง EP
EP ที่
9
ครับ
กำลังจะเข้า EP ที่10 ครับ
ใช่
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ถึงแม้เราจะยังไม่ใช่หลักๆของเราทั้งสี่คนแต่ว่ามีเราทั้งสี่คนตลอด
ของ part นี้ ครับผม
ครับผมก็
มาเริ่มจาก พี่อาทิตย์มา
ครับผมก็ เอาจริงๆมันก็เป็นเหมือนการมันเป็นการแบบว่าไกด์เกริ่นนำไปก่อนว่าแบบ
อืม
สองคู่ของเราเนี่ยมันจะไปดำเนินการต่อใน part สองซึ่งไอ เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงเนี่ยคือถ้าผมเล่าตอนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นการ spoil
เดี๋ยวจะ spoil ตอนจบ
อันนี้คือ ใช่เพราะว่าถ้าให้โอ๊ตเล่าก็คือ
จบเลยไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องดูแล้ว part สอง <laughs> คือจบเลยไม้เดียว ก็รอดูดีกว่า
อืมอืม
ครับ
สำหรับบีเวอร์ล่ะ
ครับจริงๆก็เหมือนอย่างที่พี่เงินบอกก็คือเรายังไม่สามารถพูดอะไรได้มากเพราะว่ามันจะเป็นการ spoil แต่รับรองว่า สองคู่แรกนี่คือออกมาแบบนำทางมันได้ดีมากแล้วครับผมมั่นใจว่าสองคู่หลังนะครับถ้ามีโอกาสได้ทำผมมั่นใจว่าจะต้องดีแบบไม่แพ้กันแน่นอนครับผม
แต่ที่อย่างนี้ที่พูดได้ก็น่าจะขายเป็ดได้ใช่ไหมขายเป็ด
โอ้
เอาขายเป็ดพูดได้ครับใช่ก็คือเดี๋ยวจะมีเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
merchandise ครับของซีรีส์ก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับเพราะว่าการ
ใช่ครับผม
support ทุกคนก็จะช่วยให้เราแบบว่าได้เจอกันอีกใน part ที่สอง
ใช่
แท็กเยอะๆ
ครับ
part 2จะได้มา
ใช
ครับผม
ครับ
่
ถูกต้องแท็กเยอะๆฮะ
ช่วยได้ ช่วยด้วยช่วยกันครับ
ช่วยด้วยช่วยกัน
<laughs> น้ำใจยิงให้ยิงได้ครับ
<laughs>
ครับผม
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นอยากให้ สามคำสำหรับ EP ต่อไป
เอาสร้างข้าวสำหรับ EP ต่อไป
ทีละคนเลย
ครับ
มา
เอาผมก่อนเนาะ
ยกไปถึงลูกยกไป
อ๋อสามคำ EP ต่อไป คือยังไม่ได้ดูได้ไหม <laughs> คือไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะเออ สนุกแน่นอนครับผม
มันจึ้งมาก
คือแบบแซ่บ
ครับดีที่สุด
<laughs>
อยากฝากแล้วกันตัวแทนฝากที่เรา
โอเคครับมาหลิวฟังไหม
ครับก็ฝาก Foureveryou ด้วยนะครับเพราะรักนำทางทุกวันพฤหัสนะครับ สองทุ่มครึ่งทาง GMM 25 ครับ แล้วก็สามารถดู uncut ได้ที่ VTV ครับผม สามทุ่มครึ่งครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
อ๋อฝากด้วยนะครับผม